มิเกล อาร์เตต้าครับก็ออกมายกย่องผลงานของเลอันโดร ทรอสซาร์ครับในเกมที่บุกไปเอาชนะฟูแล่มนะครับได้ศูนย์ประตูต่อสามครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ทำแฮตทริกให้กับทีมแฮตทริกในการแอสซิสต์นะครับไม่ใช่ยิงประตูแฮตทริกนะเพราะคนยิงประตูนั้นเป็นประตูของกาเบรียล มากันเยส กาเบรียล มาติเนลลี่ และก็มาตินโอเดกาครับแต่ทั้งสามประตูมาจากการจ่ายบอลของนักเตะรายนี้ครับเลอันโดร ทรอสซาร์ปีกตัวสำรอง <laughs> แม่จะใช้คำนี้ได้ไหมปีกที่ซื้อเข้ามาจากไบรตันนะครับหลังจากที่พลาดการคว้าตัวมูดริชที่เสียให้กับเชลซีที่พลังเงินเยอะกว่านะครับการซื้อตัวทรอสซาร์เนี่ยมีประโยชน์จริงๆเพราะมาแล้วเล่นได้เลย นี่เป็นตัวเปิดฟรีคิกเป็นตัวเปิดมุม เออเป็นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าเป็นได้ทั้งกองหน้ากึ่งปีกต้องบอกว่าถือว่าคุ้มค่าครับแล้วก็มาเป็นการย้ายทีมที่ดีมากๆสำหรับทีมแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเลอันโดร ทรอสซาร์ไปด้วยครับจากทีมที่อยู่กลางตารางเหมือนกับย้ายมาเพื่อคว้าแชมป์และเขาก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองแห่งความสำเร็จจริงๆถ้าอาร์เซนอลไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้เลอันโดร ทรอสซาร์